สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม EQS นะครับ เป็นคลิปที่ 15 นะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับ Structural Equation Modeling นะครับ หรือ SEM สำหรับ SEM นี้นะครับ ก็จะเป็นสถิติตัวหลักเลยนะครับของ EQS นะครับ เพราะว่า EQS ออกตัวว่าเป็นโปรแกรมที่วิเคราะห์แบบจำลองสมการโครงสร้าง หรือเป็นโปรแกรมที่วิเคราะห์ SEM นั่นเองนะครับ ข้อมูลนะครับเราสามารถนำเข้ามาจากโปรแกรม SPSS ก็ได้หรือ dat file ก็ได้นะครับใน EQS นั้นสามารถเข้าได้ทั้ง 2 ประเภทนะครับ ทีนี้นะครับข้อมูลที่ใช้นะครับเป็น ตัว construct 3 item นะครับ อันนี้ผมจำกัดไว้ที่ construct 3 item นำเข้ามามีตัว มี sample ทั้งหมด 374 นะครับเราจะเลือกที่นะครับตัว ไอคอนที่เป็น new model helper นะครับทดลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ มันจะมี 4 ตัวนะครับ ตัวที่เป็น part model factor model แล้วก็ตัว latent growth curve model แล้วก็ตัว diagram window นะครับ อันนี้ก็คือสร้างเองหมดเลย อันนี้ตัวนี้จะเป็นตัว helper ครับ ช่วยสร้างนะครับ จากนั้นก็ระบุตัวโมเดลครับระบุตัวแปรแฝงนะครับ แล้วก็ระบุตัวโครงสร้าง อันนี้คือโครงสร้างนะครับ โครงสร้างก็คือตัวสมการนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ระบุ correlation ระหว่างตัว exogenous factor นะครับ แล้วก็ผลก็ได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเห็นว่ามันแปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้แสดงเป็นเส้นตรง มันกลับแสดงเป็นเส้นโค้งนะครับ แต่ถ้าเกิดเราสร้างเองนะครับเราอาจจะได้เป็นโมเดลที่สวยกว่านะครับ ดังนั้นเราก็มี2 choice ให้เลือกครับ การเลือกแบบที่เป็นอะไรครับ ตัว New Model Helper นะครับ Diagram อาจจะเป็นรูปร่างที่เราไม่ชอบก็ได้นะครับ ก็เป็นทางเลือกนะครับ สร้างเองก็อาจจะได้อย่างที่เราต้องการมากกว่านะครับ อันนี้ก็คือสร้างขึ้นมาเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทดลองทำกันดูครับ ก่อนอื่นท่านเปิดโปรแกรม EQS พร้อมกับ Data ที่จะใช้ในการวิเคราะห์นะครับ จากนั้นนะครับก็มาเลือกที่ตัวนี้นะครับไอคอนนี้นะครับ ผมจะลองสร้างให้ดูเฉพาะตัวการสร้างผ่านตัว New Model Helper ก่อนนะครับ ก็คือตัว Factor Model นะครับ ตัวนี้เราก็จะได้ตัวอะไรเอ่ยนะครับไดอะแกรมขึ้นมานะครับ สร้างตัว construct ตัวแรกก่อนนะครับ PLAY นะครับ แล้วก็ดึงตัวชี้วัดเข้ามานะครับ เมื่อดึงตัวชี้วัดเข้ามาแล้วก็ add เข้าไปครับตัวที่2นะครับ เป็น use นะครับ แล้วก็ดึงตัวชี้วัดเข้ามา ตัวนี้ผมจะดึงแค่บางตัวนะเพราะว่า จะได้ดูง่ายๆนะครับ ตัวที่ 3 ผมใช้ useful นะครับ ดึงเข้ามา ตัวนี้ก็ต้อง ทำป้ายนะ useful นะครับ แล้วก็ add เข้าไป 3 ตัวแล้วก็อาจจะเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ information นะครับ information แล้วก็ add เข้าไปนะครับ ตัว construct เสร็จแล้วครับ หรือตัวแปรแฝงเสร็จแล้วก็ next ครับ ในส่วนต่อมาจะเป็นการระบุตัว โครงสร้างครับ ตัวโครงสร้างหรือ structure นะครับ ว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไงบ้างนะครับ ตัวแรกนั้นนะครับ ก็คือตัวแปร ตัว predicted แบบ factor นั้นผมใช้เป็น useful นะครับ แล้วก็มีตัว factor ที่เป็น predictor นะครับ predicted นั้นก็คือ useful predictor ก็คือตัว F1 กับ F2 นะครับ ดึงเข้ามาแล้วก็ add เข้าไป ตัวโมเดลที่นะครับ ถัดมานะครับ ผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัวอะไรเอ่ย ตัว useful นะครับ เป็นตัว ทำนายนะครับ แล้วก็ add เข้าไป นะครับ จากนั้นก็ next ครับ แล้วก็มี 2 ตัวนั้นเป็น correlation เป็น เขาเรียกว่าเป็น exogenous factor นะครับ exogenous factor นี้จะต้องมี covariance นะครับ ร่วมกันนะครับ ตอบโอเค อันนี้รอดูเขาสร้างให้ โมเดลก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถามว่าเขาสร้างผิดไหมก็ไม่ผิดอะแต่ว่า ลูกศรแทนที่จะเป็นเส้นตรงก็เป็นเส้นโค้งอะท่านต้องดูที่ลูกศรเอานะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะโค้งมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าเป็นลูกศรหัวเดียวก็แสดงว่าอิทธิพลจาก pre ไปที่ useful แล้วจาก useful มาที่ inform นะครับ แต่ว่าตรงเส้นนี้เราอาจจะดูยากไปหน่อยหนึ่งว่า ตัวนี้มันเป็นเส้นลูกศรหัวเดียวหรือ 2 หัวนะฮะเพราะว่ามันซ้อนทับกันนะตัวนี้นะครับเราก็อาจจะ run ลองดูด้วยนะครับ ลองดูตัวนี้เป็น test 3แล้วกัน test 03นะครับ แล้วก็ตอบโอเค แล้ว run อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ตัวนี้ก็โอเคครับ ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือผลการ วิเคราะห์นะครับตัวอะไรเอ่ย EQS ที่เป็นSEM นะครับ แต่ว่าใช้ New Model Helper ของเขานะครับ ในการสร้างนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ มันโค้งๆนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเราจะดูตัวพารามิเตอร์นะครับ เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ ผมมองว่ามันเหมือนกับ CFA มากกว่า <laughs> จะเป็น SEM นะครับ ทีนี้เอาใหม่นะ เราลองมาสร้างเองดีกว่านะครับ ผมก็จะนะครับ save ไว้ก่อนก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวข้อมูลนะครับ มันเปิดหลายตัวนะ ผมขอปิดก่อนนะครับ อันนี้ไม่เอานะ อันนี้ก็ไม่เอา นะครับ อันนี้เป็น output ก็ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอา อันนี้เป็น Data นะครับ เหลือ Data ตัวเดียวโอเคนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ใหม่ครับ เอาใหม่ ไปเลือกตัวนี้นะครับ ผมเลือก Diagram Window นะครับ อันนี้สร้างขึ้นมาเองใหม่นะครับ การสร้างขึ้นมาเองใหม่ก็ไม่ได้ยากนะ ผมว่าไดแกรมมันสวยกว่า เยอะเลยนะ เราเลือกที่ไอคอนตัวนี้สร้างตัวแปรแฝงครับ คลิกหนึ่งครั้ง คลิกที่ ตัวพื้นที่ทำงานหนึ่งครั้ง ตัวนี้ต้องมาตั้งชื่อครับ อันนี้เป็น play นะครับ แล้วก็เลือกตัวชี้วัดเข้ามาครับ แล้วก็ตอบโอเคครับ อันนี้เราได้แล้วนะครับ แต่ว่าทีนี้ตัวไดแกรมมันหมุนแบบนี้นะ เราไปที่ edit ครับ เราเลือกนะครับกลับด้านนะครับ จากนั้นก็ move นะ move ที่โมเดล ได้ 1 ตัวละตัวที่ 2 ครับ ตัวนี้นะครับ มันชอบชิดมุม ด้านขวาเหลือเกิน ตัวนี้ผมใช้เป็น use ครับ นะครับ แล้วก็ดึง indicator เข้ามานะครับ ตอบโอเคครับ แล้วก็หมุนมันหน่อยนะครับ มันก็พอได้นะครับ พอได้นะครับ แล้วก็ สร้างก็ไม่ยากนะครับ ตัวถัดมา เราได้ pay use ผมสร้างอีก 2 ตัวครับ ตัวนี้นะครับผมใช้เป็น useful นะครับ เราจะดึงตัว indicator เข้ามาก่อนแล้วค่อยมาตั้งชื่อก็ได้นะครับ useful นะครับ แล้วก็ตอบโอเค จากนั้นตัวนี้ผมก็นะครับ move นะครับ ให้มาอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้มาอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็น inform นะครับ ตัวที่ 4 นะครับ ตัวนี้ inform นะครับ information แล้วก็ดูตัวชี้วัดนะครับ ผมเลือก ไม่ได้ทำเป็น full model นะ ผมเลือกเฉพาะ เป็นตัวอย่างแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ โอเคนะครับ วางเสร็จแล้ว เราขาดอะไร ลูกศรครับ เราก็คลิกจาก Play มาที่ตัวนี้ use จาก use มาที่ useful แล้วก็จาก useful เป็น information นะครับ ทีนี้จะเห็นว่าตัวนี้มันที่มาที่นี่นะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้ก่อน แล้วก็ย้ายครับ ตัวนี้นะครับเลือกหนึ่งครั้งแล้วก็ย้ายครับ ไม่ใช่ undo เดี๋ยวนะครับ โอเค ย้ายตัว error term นะครับ อันนี้เป็น error term ที่เขานะครับเป็นระบบ เติมให้อัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องไปเติม error term เอง นะในโปรแกรม AMOS นะครับ เราต้องใส่ error term เองนะครับ โอเค แล้วก็มีตัวนี้นะครับ ระหว่าง exogenous factor นะครับ แล้วก็ อาจจะมีลูกศรจาก pay เนี่ยมาที่ inform ด้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะนะครับ น่าจะ โอเค น่าจะได้แหละนะครับ โมเดลเราได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราเข้าไปที่ build EQS นะครับ เลือก specification นะครับ ตัวนี้ผมจะเป็น test 04 นะครับ จากนั้นตอบอันนี้ก็เป็นการระบุโมเดลนะครับ ผมตอบโอเคใช้ default ครับ ผมใช้ default แล้วจากนั้นก็มาที่ run นะครับ run EQS ครับ อันนี้ก็ใช้ ตัวนี้run ไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นผลนะครับ ผมดูไดอะแกรมดีกว่านะครับ อันนี้เป็นไดอะแกรมนะครับ เราก็จะได้มานะ ตัวนี้ก็พอได้นะครับCFI ได้จุด9 Ramsey ได้จุด03นะครับ ตัวนี้บอกอะไรเราครับ บอกว่า ในโมเดล นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวชี้วัดเยอะนะ default ของเขาก็เลือกเอาแค่นี้นะครับ ดังนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัว indicator เยอะๆนะ บางคนใช้ไปเกือบ 10 กว่าตัวนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างในการวิเคราะห์ ถ้าเกิดมันเล็กไปก็ขยายนิดนึงครับ เขามีให้ซูมให้นะครับ ตัวนี้ก็ใหญ่โตขึ้นนะครับ ทีนี้ใหญ่โตขึ้นก็อาจจะอยากได้พารามิเตอร์นะ ก็วิวครับ เลือกเอาครับ estimate นะครับ ตัวนี้ก็คือพารามิเตอร์ใน โมเดลนะครับ เราก็สามารถที่จะนำไปใช้นะ เราก็อาจจะไม่เอาตัว guideline นะวิวนะครับ มันก็จะมีโชว์ตัว guideline นะครับ แล้วอะไรบรรทัดไม่เอาอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าเราก็จะได้ โมเดลที่ดูดีขึ้นนะครับไม่ต้องมีลายจุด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 อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ SEM ในโปรแกรม EQS นะครับ ซึ่ง ก็เป็นโปรแกรมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ให้ท่านได้ลองศึกษานำไปใช้ดูนะครับ โอเค ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน 2 ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องภาษาอังกฤษ ใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ